สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสมนุโบนะครับโอ้โหวันนี้ก็รัวๆเลยนะครับเป็นคลิปที่สามแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆ ไปเจอกับทีมที่ ไม่รู้ว่าใครเคยพาทำหรือยังน่าจะมีแล้วแหละนะครับ ขนาดผมผมผมยังรู้เลยนะครับนับภาษาอะไรกับคนอื่นแต่ว่าเอามาแชร์ให้ฟังสำหรับคนที่อยู่ในช่องนะครับใคร ที่มีปัญหากับการลงดันตัวนี้ครับผมเชื่อว่ามีแน่นอน เพื่อนๆมีปัญหากับลงดันตัวนี้ไหม ดันน้ำนะครับ ผมเชื่อว่ามีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ อ่าร้านคำพูดนะครับ ผมจะพูดอะไรวะนะลิ้นพันกันแล้วนะครับผมเชื่อว่ามันมีอ่าหลากหลายนะครับอย่างผมเนี่ย ผมเล่น ไอ ดี นี้มาเนี่ยผมเพื่อนๆเชื่อไหมผมเล่นมายี่สิบกว่าวันเนี่ยผมเพิ่งรู้เมื่อวานเนี่ย คือตัวเนี้ยผมมีตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะแล้วทีมหมาเนี่ยผมก็เสร็จตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเสร็จเสร็จตั้งแต่วันที่สิบ สิบหน่อยๆผมก็เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ผมทำเสร็จก่อนทีมหมาอีกผมเอามาลงโกเลมแต่ผมฟาร์มดันน้ำเนี่ยผมฟาร์ม บี เจ็ด มาตลอดเลยนะครับโดยใช้ทีม damage เพราะผมไม่รู้อะว่ามันลงได้เพื่อนๆผมไม่รู้นะฮะ เฮ้ย ไม่รู้แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเอ้าน้องมันตีตามเลือดนี่มาเอาลองมาทำดูอ้าวได้เฉยเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปฟาร์มดันน้ำที่ใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบวินะครับสามสิบวิ สามสิบแปดวิที่ผมลงอะไวสุด โดยใช้ทีมนี้เพื่อนๆไปดูกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆคอยดูนะ แบบไวมากอ่ะเฮ้ยงงอ่ะงงเลย <laughs> ผมแบบเฮ้ยมันมันไวขนาดนี้วะ ทุกทีผมลงดันเนี่ยถ้าเป็น บี สิบ นะครับมีเกือบสองนาทีเพื่อนๆมีเกือบสองนาทีจริงๆนะครับและทีมนี้เป็นทีมที่แบบทีมทำง่ายๆเพื่อนๆเนี่ย โอ้เรียบร้อยนะครับโดนสตันนะครับ เนี่ยถ้าไม่โดนสตันอาจจะไวกว่านี้ดูดิเพื่อนๆอันนี้ บี สิบ นะฮะ โคตรเร็วอ่ะ ดูดิสี่สิบวิ โอ้โหไวมากครับแล้วก็รูนไม่ได้โหดเลยนะ นี่ผมให้ดูรูน หมาก็ปกติเลยครับรูนหมาทั่วไปเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ damage น้อยมากนะ cri damage ก็ร้อยแปดสิบนะครับ cri dam ร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับ เอ ที เค พันกว่านะครับเลือดหกพันแค่นี้เองนะครับ เนี่ยรูนแบบบางช่องผมยังไม่ได้รับเลยนะครับเพราะว่าไม่มีรูนรับเห็นไหม เนี่ยลงดันน้ำ แล้วก็ตัวนี้มีประโยชน์ในการลงโกเลมด้วยนะครับเพราะว่าผมลงไปให้ดูให้ดูแล้วนะครับไว้ลงโกเลมนะครับมันไปยิงตามเลือดไงเพื่อนๆเนี่ยเรามา up skill ง่ายด้วยลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในการลงดันน้ำ แจ๋วมากนะครับตัวนี้นะครับไปแล้ว